เอ่อสวัสดีครับ อือหือกลับมากันอีกแล้วกับ map ของ Arise Crossover อู้หูเอ่อมาบังทำไม ฮะ ตอนนี้นะครับผมตัวละครของเราค่อนข้างที่จะเริ่มเก่งขึ้นแล้ว นี่ เปิดให้ดูทีละตัวไปเลย เริ่มจากเวจิต้าครับ นี่ rank N damage อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอส พี ไม่มี buff เพิ่มนะ ปกติขึ้น สาม ได้เลยโอ้มันเพิ่มเพราะว่าตัวของ relic และนี่เลย เรื่องของ stat S บวก S บวก S บวก แล้วก็อันนี้ อ่า ยัง S อยู่เลย อ่า ก็คือเราหา S บวกแล้วแต่ว่ามันไม่มาสักที อืม ต่อไป tier ครับ นี่ครับ มาเชล แล้วก็เป็น max tier แล้วบวกเลเวลเพิ่มอีก สิบ เลเวล โอ้โห ดีสุดๆ ตัวอื่นก็เริ่ม max แล้ว อ่า ตัวนี้ max แล้ว max แล้วเนี่ย มันจะดูได้เลย เหมือนถ้าเป็น rank N บวกเนี่ยจะตันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบห้า อืม อันนี้ล่ะ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ ถ้า rank N เออ นี่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด อันนี้คือยังไม่ max นะ เออ มันดูได้ เออ ดูอย่างนี้ได้เลย อ่า อันนี้ก็ยังไม่ max นี่ล่ะ โอ้ ยังเหมือนกัน rank G อ่า หกห้า หกสอง หกสอง อ่าสองตัวนี้ max ไปแล้ว เอ้ย ไอตัวนี้ max ไปแล้ว ตัวนี้ยังไม่ max ที อืม ประมาณนี้ เราจะมาลุยหอคอยกัน ดูว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียววู้ฮู้กะว่าจะเอาสัก อ่าหกสิบชั้น อืม <laughs> น่าจะถึงอยู่นะ หกสิบ ชั้นเนี่ย น่าจะไหว อ้อ มีดาบด้วยนี่หว่า ดาบเรา อ่า จะเรียกดาบก็ไม่ได้ ต้องเรียกเคียว เคียวเนี่ย rank อ่า rank C เป็นเคียวจากเกาะใหม่ เออ มี Shadow Affinity Sharpness เจ็ด มีคีเจ็ดด้วย แล้วก็มี root ห้า มันก็เลยแบ่ง damage ส่วนหนึ่งมามาให้กับพวกของเงา damage ของเงาก็เลยจะค่อนข้างจะ over นิดนึง สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอส พี เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนนะ เออ ไปเปลี่ยนเรื่องของ relic เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดเพิ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ title อ่า ใช้ยัง โอเค ใช้แล้ว ยังไม่มีบวกเลเวลใช่ไหมเนี่ย โอเค ยังไม่มีบวกเลเวล ไม่เป็นไร เราก็ใช้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ตัวของน้ำยาเพิ่มน้ำยา ชิบหายแล้วน้ำยาไม่มี <laughs> ไม่เป็นไร ticket เรามีเดี๋ยวเราค่อยใช้ ticket ก็ได้แล้วเราค่อยไปลุยกันดูว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียววู้ฮู้อ่าชั้น หกสิบ ต้องถึงแล้วนะ รอบก่อนไม่ถึง เวลามันน้อย เราเริ่มจากชั้น ห้าสิบ เอง รอบนี้ยังไงก็ต้องถึงถึงแน่นอน อ่ะรับชมกันได้เลย เจอกัน เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn ช็อปนั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ เอ เอฟ เค รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ใน map นี้อู้ส่วน Anime Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ เอ เอฟ เค การ Evo ตัวละคร รวมถึงการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเองอู้หูอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย โอเคฮะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว โอ้โห dungeon หอคอยร้อยชั้น อยู่ที่เกาะดราก้อนบอลไปเลยครับ let's go เมื่อกี้เราฟาร์มไปได้เอ่อมีมีตัวไหนอัพขึ้นอีกไหม ขอดูหน่อย มีตัวไหนอัพขึ้นหน่อยไหมเนี่ย rank สักตัวหนึ่งโอ้ก็ยังเท่าเดิมเลยร้อยแปดห้าอ่าไปใช้ตัวปกติของเราแล้วกัน แล้วก็ซื้อตัวของน้ำยาครับ นี่ Shadow Power เรียบร้อย ไป let's go แล้วอยู่ไหนแล้ว คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอยู่กันโลก สอง มันก็เลยอ่าตัวของหอคอยและชั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เกาะเริ่มต้นตามปกติ มันจะมาอยู่เกาะดราก้อนบอลแทน เพราะว่าดราก้อนบอลจะกลายเป็นจุดเริ่มต้น อืม ไป อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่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 โอ้โห ตาโคตรทัวนี่ตาหรืออะไรถามจริง ไปครับ checkpoint เราเอาชั้นที่สัก สามสิบละกันอะน่าจะโอเคนะประมาณ สามสิบ จะได้ฟาร์มของอย่างอื่นไปด้วย พวกกุญจงกุญแจ อืม หรือไม่ก็พวกแบบ dust ticket อะไรพวกนี้ อืม ไปลุยเลย เปิดมาก่อน ชั้นที่หนึ่ง เปิดมาพร้อมกับชั้นที่หนึ่ง เจอกับซิบิลัสเจ้าน้องหมาสามหัวนั่นเองโอ้ชิวเกินบางที ฝั่งนี้เราโล่งๆอยู่แล้วไซตามะครับปลุกตื่นหน่อย โอ้โห damage กูขนาดนี้ยังปลุกไม่ตื่นอีกเหรอ ฮะ อันนี้ไม่ได้หลับลึก อันนี้แกล้งตายหรือเปล่า ฮะ โอ้ย อันนี้น่าจะฟาร์มง่ายสุดแล้วมั้ง แค่เรามีระยะที่มันโอเค วิ่งเร็วๆหน่อย แล้วเราก็ไปยืนแถวๆนี้ ปั๊บ เราก็ไม่ต้องเดินรอบเอ่อรอบตึกแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ก็จะตาย ใช่ไหมนี่ โอ้โห เออ ชอบชอบชอบมาเยอะๆ แต่นี่นี่สิ <laughs> เราต้องไปสองทางอะอ่ะ ตีไป อ่า ด้านในเราก็ส่งเงาไปตีแบบง่ายๆ ชิวๆ อืม นี่ครับ เราก็เดินเรียบๆแต่แถวนี้สักหน่อย มันก็จะสามารถฆ่าได้หมด โอ้ยอันนี้ดีนี่ดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ดาบเนี่ยคือเราต้องกระโดดหยองๆไปเป็นจิงโจ้อยู่นะ ตอนนี้นี่คือเราแค่เดินเฉยๆก็สามารถตีได้ครบหมดแล้ว การที่อัพระยะเงากับความเร็วเงานี่มันดีจริงๆเลย แต่ว่าอย่าลืมนะ อัพ damage ของเงาด้วย Shadow Power ให้มันสูงๆเข้าไว้ ไม่งั้นมันจะเล่นยากเออเสียงหลงเลยอืออันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ Shadow Power สองร้อย Shadow Agility แปดสิบ แล้วก็ Shadow Lens ห้าสิบอืมแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับลงอ่าตัวของหอคอยแล้ว แต่ที่จริงก็ไม่ต้องอ่าลงตัวของ Shadow Agility ขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าผมรีบ อืมเป็นคนแบบต้องการอะไรไวๆนะ กินข้าวก็ต้องมาม่าอะไรอะ <laughs> อะไรวะอยู่ๆก็เล่นมุกบ้าบอ ไปครับ เปิดบัตรหลวง ตืบตืบตืบไม่ตื่น อะไรวะเนี่ย What the fuck ปลุกไม่ตื่นเลย อ่ะ ตีครบ ไปห้องต่อไปเลย ด่านที่ สามสิบหก อย่างไว ผ่านมา หก ด่านแบบไวจี เวลาเราก็จะบวกเพิ่มไปด้วยนะ อย่างนี้ก็น่าจะถึงด่าน หกสิบ ง่ายๆ หรือเปล่า เพราะว่า damage ของเรามันก็ค่อนข้างจะโอเวอร์ระดับหนึ่งนะเออไป let's go ตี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 ไปให้หมดปั๊บมันจะถึงด่าน เจ็ดสิบไหม พยายามลุ้นอยู่ เจ็ดสิบ มันก็เอ่อบางคนต้องใช้ N บวกทั้งทีมถึงจะผ่าน เรามี N บวกแค่ตัวเดียว จะรอดไหมเนี่ยฮะ รอบนี้ ตรงนู้นยังเหลืออีกเหรอ โอ้โห ไปด่านนี้ ด่านนี้ก็ได้อยู่ เออ ไม่ต้องเดินมาก อ่ะ เรายืนนิ่ง ๆ เลย ยืนนิ่ง ๆ แล้วยิ้มหวานๆ ตรงนี้เรียบร้อย เก็บหมด เกลี้ยง แล้วก็ยืนแถวๆนี้ป๊อป๊อแล้วก็ออกมาขวานิดนึง เรียบร้อย โอ้ ง่ายจริง ๆ เลย ระยะแค่ ห้าสิบ เองนะ อ๋อ แต่ว่ามันมีบวกจากกิลมาด้วย เออ กิลมันมีบวกระยะด้วย หรือเปล่าวะ <laughs> ลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อน เนี่ย Shadow Lens เอ่อ เราอัพเต็มไปแล้วของกิลเรา มันก็เลยน่าจะตีง่าย อืม ง่ายสุดๆ ตีไป โอ้ checkpoint unlock อัน unlock ทำไม <laughs> unlock ทำไม checkpoint ผมนู่นอยู่ด่าน ห้าสิบ หกสิบ เข้าไปแล้วมา checkpoint ทำไมตรงนี้พอเป็นมาเชลนี่มันเริ่มดีจริงๆเลยอ๋อแต่ว่าด่านมันยังอยู่ต่ำๆมันก็เลยยังไม่อึดมากต้องรอดูด่าน ห้าสิบ เป็นต้นไปดูว่ามันจะไหวกว่าเดิมหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่มีมาเชลแล้วก็ตัวของ N บวกโอ้ยเราก็มี N บวกนี่ตอนนั้นยังไปได้ไม่ไกลมากเดี๋ยวต้องดูตอนนี้ว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนี่คือ relic เราก็ยังไม่ได้อัพเลยนะเพราะว่าของอะไรพวกนี้มันหาฟาร์มยากสุดๆ key dungeon ก็ไม่มีเพราะว่า dungeon เราไม่ค่อยได้ลงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากระหน่ำลงแบบ summer sale เลยเออมาครับพวกเก๊ๆเข้ามาให้หมดเออเรียบร้อย warp กลับเลยเอาด่านนี้ไม่ชอบเลยทำไมชอบมีแต่ด่านแบบนี้ฮะมันต้องไปสองสองด้านอ่ะมันแบบไม่สามารถเดินไปทีเดียวได้แต่ว่ามอนมันก็อยู่ใกล้กันก็โอเคอยู่แหละแต่แค่เราขี้เกียจเดินถือว่า easy ขึ้นเยอะเลยด่านที่สี่สิบห้าแบบรวดเร็วทันใจนะจ๊ะโอ้โห ไปตีบอสเลยโอ้ยบอสทรง โอ้ปลุกไม่ตื่นอีกไม่แปลกใจทำไมกูปลุกไม่ตื่นวะฮะ damage ขนาดนี้บอสทรงโดนทีเดียวคือลงไปคุกเข่ากับรากมะม่วงเลยนะโอ้ยเดี๋ยวนะชั้นสี่สิบหกก็ยัง one hit อยู่เหรอ one hit นี่มาจากเบจิต้าหรือเปล่า <laughs> damage สอง เอส พี น่าจะมาจากเบจิต้าโอ้โหตัวอื่นไม่ได้เฉิดฉายเลยบ้างเนี่ยเบจิต้ากูทำเรื่องอย่างเดียวเลยนี่เห็นไหมโอ้เมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเลือดมอนเนี่ยลดไปนิดนึงลดแบบช้ามากแต่พอมีตัวใดตัวหนึ่งพุ่งเข้าไปตีปั๊บแม่งตายเท่ากับว่าเบจิต้าตีเป็นคนปิดฉากเบจิต้าน่าจะโกงที่สุดแล้วเป็นตัวหลักของเราอืม rank N บวกด้วยซ้ำไงเออถ้าตัวอื่น rank N บวกก็น่าจะชิลยิ่งกว่าเดิมอ่ะตีไปครับตรงนี้เบต้ายัง one hit เค โอ อยู่ก็ถือว่าโอเคอืมไม่ได้แย่ระยะไม่รู้ว่าต้องประมาณเท่าไหร่นะแต่ของพี่อัพไปประมาณห้าสิบแล้วก็ในกิลเนี่ยอัพจนเต็มแล้วตัวของเพิ่มระยะมันก็เลยน่าจะไกลขึ้นแต่ประมาณนี้เนี่ยก็คือไอ้ตรงอ่า map ที่ว่าเป็นมีตึกใหญ่ๆเมื่อกี้เราไปยืนอยู่ด้านหน้าเราก็ตีถึงด้านหลังไงเออเผื่อหลายๆคนอยากทำตามแล้ว checkpoint unlock <laughs> มาล็อกทำไมเฮ้อเอาเคลียร์ไปต่อชั้นห้าสิบชั้นนี้เป็นยักษ์แดงบางคนเรียกอ้วนแดงแต่ว่ามันไม่เท่เพราะงั้นเราไม่เรียกจ้ะตอนนี้เวลาของเรา stack มาอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้านาทีจบตอนนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบนาทีเข้าไปแล้วเมื่อก่อนที่พยายามตีแทบตายตอนนี้แป๊บเดียวตายเอ้ยเดี๋ยวนะตั้งแต่เราเล่นมาเรายังปลุกตื่นไม่ติดเลยสักห้องนี่เกิดจากอะไรอะหรือว่าเราต้องใช้ relic ตัวของปลุกตื่นแล้วเอ้ยเป็นไปได้ชั้นห้าสิบเอ็ดเอ้ยห้าสิบสองแล้วโอ้ยัง one hit เค โอ อยู่อย่าบอกนะเราไปได้ถึงเจ็ดสิบจริงๆอะแต่ไม่น่าใช่หรอกไปถึงด่านเจ็ดสิบแบบง่ายๆขนาดนั้นก็โอ้โหพวก rank N เต็มตัวนี่ก็คือคงบ่นแล้วแหละป่านนี้น่าจะไปถึงแปดสิบ เก้าสิบแล้วถ้างั้นอ่ะอีกไม่นานน่าจะอัปเดตประมาณรอบสองรอบหรือไม่อาจจะถึงสามอืมน่าจะ damage รวมถึงตัวละครดีๆน่าจะเพิ่มเข้ามาทำให้เราสามารถถึงด่านอ่าหนึ่งร้อยได้ชั้นหนึ่งร้อยนั่นเองโอ้อยากเห็นแล้วอ่ะชั้นหนึ่งร้อยนี่คือจะเป็นตัวอะไรยังไงโอ้ยตอนนี้เริ่มไม่ใช่ one hit เค โอ แล้วนะเริ่มแบบสองฮิตแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำยามันก็จะ one hit เค โอ เหมือนเดิมไงแต่ว่าเรารอใช้ตอนแบบด่านหลังๆสักห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดประมาณนี้น่าจะโอเคตอนนี้ห้าสิบห้าไปครับบอสเป็นตัวอะไรโอ้ยต้องตีสามทีแล้วเบต้าฟรีเซอร์ครับด่านนี้ปกเตอร์น่าจะเป็น rank G เหมือนกันเสียดายจังทำไมฟรีเซอร์ต้องเป็น rank G ด้วยเออมันไม่มีการันตี rank N เหรอก่อนหน้านี้เนี่ยเราหา rank G กันแบบโอ้โหทรหดมากตอนนี้เนี่ย rank G เราเริ่มมีเยอะแล้วเราอยากได้การันตี rank N อ่ะโอ้โห เอาแล้วไง Freezer ตัวเดียวก็ยังแทบไม่อยู่ อ่ะ กดไป ทีนี้ไปเลยครับห้องต่อไปครับ เราเริ่มใช้น้ำยาได้แล้วอย่างนี้ ชั้น ห้าสิบหก ครับ เดินมาอยู่ตรงนี้นี่ข้างๆก้อนหิน ชิดกับตัวตึกเลยว่าจะพุ่งไปตีจนครบทุกตัว เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นจะพวก monster อ่ะแบบเดิมก็ยืนที่เดิม ไหนเราขอเช็คหน่อยว่าของเราได้อะไรมาบ้าง เราลงมาเนี่ย คอไม่ได้ key dungeon เอ้ย common key ตอนแรกเรามี สิบ อัน เอ้ยตอนแรกตอนแรกเราไม่มีถึง สิบนี่ ตอนนี้บวกขึ้นมาน่าจะได้มาประมาณ สี่ห้า อัน แล้วก็พวก dust ได้มาเยอะอยู่นะ ticket ก็ถือว่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าเราอยากได้ตัวของ dungeon ไอ้ common key เนี่ยเอาไปเอาไปสร้าง key dungeon เนี่ยก็อาจจะต้องลงแต่ชั้นหนึ่งน่าจะคุ้มสุด เพราะว่ามันได้ตีบอสหลายตัว หรือไม่ก็อาจจะสแปมบอสไปเลยก็ได้แบบชั้น ห้าสิบ ชั้น ห้าสิบ ชั้น ห้าสิบ ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ ห้าสิบเก้า ไม่รู้เก่งๆมาจากไหนอ่ะ โดนโกหมด ห้าสิบเก้า ครับ โอ้โห damage เราอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เอส พี เมื่อกี้ขึ้นถึง ยี่สิบสำหรับใครที่อยากจะเก็บไอ้ stat ตัวของ Marshal นะ ก็สามารถไป เอ เอฟ เค ยืนฟาร์มไว้ที่เกาะใหม่ได้ ตรงที่ผมฟาร์มก่อนหน้านี้เลยเออไปยืนไว้ตรงนั้น มันก็สามารถที่จะเก็บ stack ได้เยอะมาก ถ้าสมมติ damage ของคุณถึง ไปยืนตรงนั้นเลย แล้วก็ตีชิลๆเดี๋ยวทิ้งไว้สักคืนนึง หรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าไม่เอาแบบตันทุกตัวนะ เพราะว่าตัวของเวต้าเนี่ยตันในเวลาแบบไม่นานมากก็ตันแล้ว แต่ถ้าสมมติเวต้าเต็มแล้วแนะนำว่าให้กดเอ่อเอาออกจากทีมไม่งั้นมันจะไปแย่งการ kill จากตัวอื่น มันจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่ เออเจไปเรียบร้อย checkpoint unlock unlock ทำไมวะ มาครับไซตามโอ้โหไซตามะ เลือดเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง โอ ซี easy ครับแค่นี้เราตีมาเท่าไหร่ละ สองจุดสี่เออที่จริงมันตีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่ามันเหมือนรีก่อน มันก็เลยเหลือแค่ประมาณ สอง จุดเท่านั้นเอง เรามาดูกันว่าเราจะปลุกตื่นติดไหม เดี๋ยวเราเตรียมเซตตัวของ relic เพื่ออัตราการปลุกตื่นก่อน โอเคเซตตัวของ relic ครบแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน อ่ะ title ก็อ่าค่อยมาเปลี่ยนเป็นอันไหนดี อะไรลักซ์หรอ ไม่เอาดีกว่า เอาเอาอะไรลักซ์ก็ได้ไอตัว rank up luck บอก หกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน relic น่าจะโอเคขึ้น รอมันเลือดน้อยกว่านี้ก่อนละกัน แล้วค่อยกดนะ โอเคเลือดเริ่มน้อยแล้ว รีบเปลี่ยนเลย ใช้อันที่สี่ แล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งหมด ใช้นี้ต่อปลุกตื่นครับ สลายหายเป็นผุยผง โอ้โห บอสปลุกตื่นไม่ติดจริงๆนะ แสดงว่าเราจะต้องใช้ตัวของ relic แล้ว อ่ากดออกเลยกดออกเลย โอเคครับผม และนี่ก็คือพลังของกองทัพเงาระดับ rank Marshal เออ tier เนี่ย ขึ้นไประดับ Marshal ก็คือตันสูงสุดเลย ถือว่าเก่งสุดยอดไปเลยนี่ขนาด relic เรายังไม่เยอะมากนะ ถ้าสมมติ relic เราเยอะกว่านี้เบจิต้าอาจจะถึง สิบ เอส พี เลยก็ได้ เออ แล้วทำไมเหลือ อ๋อ อ่าโทษทีครับ นี่เรียบร้อยเปลี่ยนแล้ว นี่เซตนี้เลย เซตบวกเลเวลของเงา อ่า เปลี่ยนก่อน อ่า damage เงาบวกสิบเปอร์น้ำยายังอยู่ใช่ไหมอ่าน้ำยายังอยู่ โอเค damage เท่าไหร่ นี่ สามจุดสองหนึ่ง เอส พี สามสองหนึ่ง เลย โอ้โห เลขสวยมาก นี่เลยครับ ความโหดของตัวละครที่มีอ่า tier Marshal ปกติเนี่ยไม่ถึงหนึ่ง เอส พี นะบอกก่อน เออ ไม่ถึงจริงๆ ต้องใช้น้ำยาถึงจะถึงหนึ่ง เอส พี แต่นี่เราไม่ได้ใช้น้ำยาก็สอง เอส พี กว่าๆเข้าไปแล้ว เออ พอใช้น้ำยาปุ๊บกลายเป็นสาม เอส พี เลย โคตรจะเก่งเลยครับน้องๆโอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ช่อง JAYRIN อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็แน่นอนครับผม อย่าลืมพิมพ์บอกว่าวันนี้คุณกินข้าวเที่ยงกับอะไรนะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บ มั่วเจอกัน